ชมต่อนะพี่น้อง บ่าวม็อบยางเลี้ยงงัวนะครับเนี่ย ฝูงเสี่ยบูนนะครับพี่น้องอยู่ที่ บ้านหนองเตานะครับอำเภอ ชัยบาดาลนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้อง เลี้ยงงัวถึงเขานะครับเนี่ย อันนี้เป็นป่าโคกนะครับ แล้วก็ทั้งหน้านี่เป็นเขานะครับ เดี๋ยว บ่าวม็อบสิถ่ายบรรยากาศการเลี้ยงให้เบิ่งนะครับ เสบียงพร้อมน้ำพร้อมนะครับมื้อนี้ชุดพร้อมนะครับ ให้เบิ่งชุดนะครับ โอ้หนามหลายหลายนะพี่น้อง ผู้ใดเคยถามว่า หลายๆคือโบสนสะพายนะครับ พี่น้อง นี่นะครับหนามต้นตะโกหนามหลายกิ่งไม้หลายนะครับ บางทีสนสะพายแล้ว สะพายไปของนะครับ พี่น้อง บางตัวว่า ของอยู่นะครับ ไปบ่ได้หายนะครับ กลับบ่ได้นะครับ ต้องไปตามหา บางทีหาบ่พอนะครับ นี่คือปัญหานะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ พี่น้อง ฮ้อนนะครับพี่น้องประมาณ10 โมงแล้วนะครับ 9:50 กว่านะครับ ปล่อยออกมานะครับ พี่น้อง ฝูงนี่400กว่านะครับหรืออาจจะ300ไปปลายๆนะพี่น้องเพราะมีแบงค์ขายไปแล้วนะครับ ไปไกลไหมครับพี่วันหนึ่งนะครับ
ให้วนอยู่แค่นี้แหละครับ
อ๋อ
อันนี้จะปล่อยให้มันกินอยู่แค่เนินนี้ก่อน
ครับ ล้อมไม่หมดยังครับพี่
ล้อมไว้หมดแล้วครับ
อ๋อคือปล่อยลวดไฟล้อมไปเบิดแล้วนะครับ ก็จะมีผู้หนึ่งนะครับยางตามหลังว่านะครับ แล้วก็ อีก 2-3 คนก็ลัดอยู่คนละจุดนะครับ พี่น้อง แบ่งกันลัดนะครับ บ่องว่าสิออกบ่องว่าสิไปนะครับพี่น้อง อู้น้ำไหลนะครับเนี่ย นี่มีแต่หนามนะครับเนี่ย นี่ก็หนามนะครับ ต้องระวัง ถนนหนทางนะครับ มาเร็วมาเร็ว โอ้ดีนะครับพี่น้องใส่เกือบบูทมา <laughs> ให้เบิ้งนะครับ ติดดีขนาดนะครับเนี่ย ผมให้เบิ้งนะครับ ไปนะครับพี่น้อง โอ้เป็นปลาโคกนะครับเนี่ย หญ้าเป็นหญ้าโคกนะครับก่อนที่ขึ้นเขานะครับ
เนี่ยครับวันนี้มันกินกันอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
แต่มันเดินกันนอนมันยังไม่ค่อยหิว
ส่วนมากก็ที่ย่างก่อนนะครับบ่ทันกินงัวนี่
เดินก่อน
บ่ว่าอยู่ใดนะครับออกจากคอกได้นี่ย่างไปจนสุดนะครับ กลับมาค่อยกินกลับมาเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยไปสุดลวดเนี่ยลวดอยู่หน้านู้น
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็จะกินวนออกไปนู่นไปกินสระ
อ๋อมีสระน้ำอยู่ข้างบน
ครับมีอยู่ข้างบน
อ่ะนะครับพี่น้อง นี่ก็คือ ปัจจัยในการเลี้ยงงัวก็ต้องมีสระนะครับ มีแหล่งน้ำนะครับ น้ำงัวน้ำข้นนะครับน้ำกินงัวน้ำ ใส่ข้นนะครับ อ๋อ เอิ่นหากันนะครับพี่น้อง โอ้สมัยตะกี้บ่าวม็อบกันซี่แหละนะครับพี่น้อง ตั้งแต่อายุ5-6 ปีนะครับพี่น้อง ก็เลี้ยงงัวก็จังซี่แหละนะครับ ย่างนำงัวไปเรื่อยๆนะครับ หาขุดหนูนะครับ กินนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นป่าข้าวโพดนะพี่น้อง ทั้งนี้ก็น่าจะมีแต่ป่าข้าวโพดนะครับกับป่ามันนะครับเป็นหลัก เริ่มกินแล้วนะครับ หมอมหาโฮมอยู่ก่อนนะพี่น้อง นู่นนะครับฝั่งนั้นเป็นป่าข้าวโพดนะครับ มอ เขาป่าไปเบิดนะพี่น้องเหลือหน่อยเดียวนะครับเนี่ย เริ่มกินแล้วนะครับ หลังจากที่ย่างมานะครับ ตัวน้อยๆแดงๆย่างว่าท่านมูนะพี่น้องได้ยินแต่เสียงอยู่ข้างหลังนะครับ มาแล้วมาแล้วนะพี่น้องนี่ผมให้เบิ้งนะครับ พูดนะครับ เห็นแต่หลังนะครับ เรียนมาแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ แข็งแรงนะครับย่างน้ำฝูงได้สำบายนะครับ ไปแล้วนะครับมาแล้วตัวแม่ย่างดีนะครับพี่น้องแดง แดงแปดเลยนะครับ เริ่มอยู่เริ่มกินแล้วนะครับ กระเซาอยู่นะครับนี่วงนี้กระเซาอยู่นะครับ เพิ่นกะที่ย้ายไปตามหม่องที่เคยไปนะครับ ไล่เลี่ยงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อาจจะอยู่ได้หม่องอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วก็ย้ายไปหม่องใหม่เรื่อยๆนะครับ เจ้าของว่าก็มีหน้าที่ไป เบิ้งนะครับหม่องเลี้ยงนะครับ หม่องสีไล่งัวไปนะครับ โอ้กินดีนะพี่น้อง ว่า400ตัวเสียงกินหญ้าเสียงกัดหญ้าดึงหญ้านี่โอ้ เสียงดังเขาทาเลยนะครับพี่น้อง <laughs> ม่วนนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ โอ้นี่นะครับพี่น้อง ขนาดดินเป็นดินขี้หินนะครับนี่ ยังลมมีน้ำอยู่นะครับนี่ ฝนตกนะครับ ทานบงนี้เป็นโน่นนะครับ เป็น โน่นขี้หินเลยนะพี่น้องยังเละนะครับเนี่ย โอ้กินดีนะครับ เหล่าใส่เหล่าใส่นะครับเนี่ย ใส่หมวกก่อนนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง เบิ่งสภาพนะครับ <laughs> สภาพบ่าวม็อบนะครับบนสภาพงัวนะครับ โอ้บรรยากาศนะครับพี่น้อง กลายเป็นเด็กเลี้ยงงัวไปเลยนะครับมื้อนี้นะครับเป็นอีกมื้อหนึงนะครับที่มา ไล่เลี้ยงนะครับ มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ อากาศอย่างดีเลยนะครับพี่น้อง สะออนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ มื้อนี้มาไกลนะพี่น้องไกลกว่าสุเทียที่เคยไปถ่ายนะครับ200กว่ากิโลนะพี่น้องขอนมาทั้งชัยบาดาลนะครับ ก็ไปกลับกันน่าจะ400นิดๆนะครับพี่น้อง ขอจากพันไลค์นะครับพี่น้องฝูงนี้นะครับฝูงของเสี่ยบูนนะครับทุกคลิปนะครับพี่น้องขอจากพันไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับพันไลค์จาก100แชร์ก็ถือว่า เป็นพระคุณอย่างสูงนะพี่น้องหายเมื่อยเลยนะครับไปเดี๋ยวบ่าวม็อบพาไปเบิ่งงัวนะครับ นี่นะครับกินดี หญ้าถึงโคกนะครับนี่ ตัวนี้เท่าโบสนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ้งนะครับมี FC ผมเคยถ่ายไปแล้วแหละครับว่าลักษณะงัวเท่าโบสเป็นยังไงนะครับมี FC ถามเข้ามาอีกบ่าวม็อบก็สิถ่ายให้เบิ้งอีกนะครับ เพราะว่า เฮาก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าผู้ฮู้ก็สิบ่บอก ผู้บ่ฮู้นะพี่น้องแนะนำไปนำกันนะครับ10คนถามก็ ตอบ10เทื่อนะครับพี่น้อง เพื่อพัฒนา งัวไปนำกันนะครับพัฒนาจิตใจนะครับ คุณธรรมเมตตานะครับของคนเลี้ยงงัวไปนำกันนะครับบ่แม่นว่าที่ ค้าขายเอาแต่เปรียบกันนะครับพี่น้อง งัวเฮาก็สิน้อยลงนะครับคันเฮ็ดจังซี่นะครับบ่มีผู้ใดอยากมาเลี้ยงงัวนะครับแฮ่งให้แฮ่งได้นะครับพี่น้อง โอ้อันนี้หญ้า โอ้ผมลืมแล้วนะครับหญ้ามีอย่างน้อเนี่ย แดงๆนะครับ ไปแล้วนะพี่น้องนกบินขาวเต็มเลยนะครับ ร่มเย็นดีนะครับ โอ้งัวเข้าไปในป่าเราเห็นบ่หลายเลยนะพี่น้อง กินดีคักนะครับนี่ เซาเลี้ยงทุกปีนะครับแปลงนี้ เพราะว่าเส้นทางที่เคยมาก็จะมาทุกปีนะครับเพราะว่าเขารู้ทำเลรู้พื้นที่นะครับ แปลงใดหวงบ่หวง แปลงนี้เขาสิอยู่ได้จักมือจักมือนะพี่น้องเขาวางแผนได้ต่อไปเขาสิไปทางใดเส้นทางนะครับ หญ้ามีบ่มีนะพี่น้อง นี่คือสิ่งสำคัญนะครับประสบการณ์นะครับ กินดีนะครับเนี่ย งัวหลายปานนี้นะพี่น้องบ่จ่อยนะครับ ง่ายเลี้ยงดุนะพี่น้องเบิดแล้วก็ต้องไปนะครับงัวต้องกินอิ่มนอนหลับนะครับ ผิวพรรณดีนะครับ บ่ถือว่าจ่อยนะครับเนี่ยงัวฝูงใหญ่ปานนี้เลี้ยงได้ จังซี่นะครับพี่น้อง
เป็นไงครับบรรยากาศบนเขาร้อนระใจมาก
<laughs> โอ้โห ครั้งแรกเลยนะเนี่ยครับ ไม่เคยมาเลย
ร้อนสะใจเลยครับ
ตั้งแต่ ครับตั้งแต่ถ่ายมานี่ครั้งแรกเลยครับนี่บนเขา บนโนนนะครับ สูง ข้างหน้าเป็นเขานะครับ
เลยไปนู่นหมดแล้วมั้งวัวใช่ไหม
น่าจะครับ อันนี้น่าจะชุดหลังครับเนี่ย
นี่เราออกมานี่
ป่ะนะครับพี่น้อง พามาเบิง
ช่วงนี้หญ้าก็ยังพอมีเขียวกินบ้าง
<laughs> หญ้าเยอะแต่ที่น้อยนะครับหน้าฝน
เดี๋ยวถ้าเกิดฝนเริ่มหมดหญ้าพวกนี้มันจะแก่ออกดอก
ครับ
ตัวมันจะ ยุบแล้วมันไม่มีสีเขียวกินแล้ว
อ๋อ
มันจะเหลือง
นี่นะพี่น้อง สวยนะครับ ไปทางนี้แหละครับพี่ อ๋อเดี๋ยวผมเดินตามไปครับ นี่นะครับผมให้เบิ้ง
เนี่ยนอกลวดบ่าวม็อบอย่าโดนลวดนะ
ครับผม
ลอดไปแล้วก็มันจะเป็นทางเดินนี่แหละ
อ๋อช็อตไฟอ้อมไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปงัวโบดให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ ว่า ลักษณะงัวโบดนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเบิ้งจังไดนะครับ โบดเข้มโบดบ่เข้มนะครับ เวลาไปซื้อกะสิได้รู้จักพี่น้อง
เขาเปลี่ยนเส้นช็อตแล้วมั้งเนี่ย มันเลยไปข้างหน้าหมดแล้วเหลือชุมหลังไม่กี่ตัวเอง
ไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ บ่าวม็อบสิถ่ายงัวโบดให้เบิ่งนะครับผมสวัสดีครับ